คิดยังไงถึงแบบเอ้ยลองว่าอะไรเงี้ย
ก็เพื่อนชวนมั่งอะไรมั่ง
แล้วไปโดนไปโดนจับยังไง
ก็ตำรวจเข้าบ้าน มีหมายมีหมายจับไปจับที่บ้าน
มีหมายจับอ๋องั้นแสดงว่ามีคนไปแจ้งหรือยังไง
น่าจะมีคนแจ้งครับ
สิบสาม ปีแห่งชีวิตถูกกลืนหายไปในเงามืดของวังวนเดิมที่ไร้ทางออก ด้วยเหตุผลในมุมของเขาคือมองไม่เห็นโอกาสที่แท้จริงในชีวิต จนสุดท้ายต้องกลับไปพึ่งยาเสพติด สิ่งที่เคยพาเขาเข้ามาอยู่ในแดนที่ไร้อิสรภาพ และครั้งนี้มันก็กลืนเวลาชีวิตเขาไปอีกครั้ง
ถ้าใช้ผมเล่าผมคิดว่าการที่มาอยู่ตรงนี้มัน เสียดายเวลามากกว่าพี่ เสียเสียดายเวลามากเลย
เราได้อยู่กับตัวเองไหม
ก็อยู่มันทำให้เราได้คิดอะไรหลายๆอย่าง ครับ
หลังจากนี้จะไม่มีภาพ เราไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับ ยาอีกแล้วนะ
ไม่มีแน่นอนครับ
ไม่มีแน่นอนไม่มีแน่นอนด้วย
ครับ
โอ้โห
ในมุมของคุณคิดว่าคนที่เคยก้าวพลาดยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับโอกาสไหมครับ พ่อครัวที่ทุกคนกำลังเห็นตอนนี้คือนชหนึ่ง นักโทษคดียาเสพติด ในวัย สามสิบห้า ปีที่เคยหลงอยู่ในวังวนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่วันนี้เขาก้าวสู่นักโทษชั้นเยี่ยมที่กำลังจะได้รับอภัยโทษและเริ่มมองเห็นโอกาสในชีวิต หลังจากได้ฝึกวิชาชีพพ่อครัวอาหารอีสานของเรือนจำจังหวัดอ่างทองครับ
สวัสดีครับ
อิสรภาพในรอบ ห้า ปีครั้งนี้ อาชีพพ่อครัวนี่แหละ ที่จะเป็นเป้าหมายแรกในชีวิต ที่เขาตั้งใจจะทำมันให้ได้ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่อยากจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าอยู่บ้าง
อะไรอ่ะ
ไม่มีเลยสักนิดเดียว
อะไรคือจุดเปลี่ยนพี่หนึ่งเล่าให้เต้ยฟังหน่อย
ก็เหมือนว่า ผมได้รับโอกาสตรงนี้ผมมี วิชาชีพติดตัวแล้ว
อ๋อ
ครับ ผมสามารถนำออกไปค้าขายได้ข้างนอกครับ
อืมอืม
แล้วมีผบเอ็มสนับสนุนด้วยครับเป็นการ ออกไปเนี่ยเขาจะลงทุน ทุกอย่างให้ครับ
อืมหมายถึงว่าตอนแรกครั้งแรกครั้งสองเนี่ยคือเรามองไม่เห็นโอกาสว่าข้างนอกเราจะใช้ชีวิตยังไงเงี้ย
ใช่ครับ พอครั้งสองเนี่ยตอนเราออกไปอ่ะเราไปสมัครงานแล้วเขาก็ไม่รับ
อ๋อ
เราก็ไม่รู้จะ
อ๋อ
ก็ได้โอกาสจากผบเอ็มนะครับ